ยุคสุดท้ายในไบเบิลได้เริ่มต้นมาแล้วกว่า 80 ปี ไบเบิลได้บอกสาเหตุการเกิดยุคสุดท้ายผ่านคำพยากรณ์ตราทั้งสีไว้ โดยแต่ละตราคือม้าแต่ละสี ม้าหมายถึงการศึกสงคราม ม้าทั้งสี่จึงหมายถึงสงครามที่เกิดขึ้นทั้งสี่ทิศของโลก ตราที่หนึ่งม้าสีขาวหมายถึงอเมริกา ผู้เข้าร่วมสงครามด้วยอาวุธนิวเคลียร์มาจากทิศตะวันตก ตราที่สองม้าสีแดงหมายถึงญี่ปุ่น ผู้ร่วมสงครามโลกด้วยความโหดร้ายทารุณมาจากทิศตะวันออก ตราที่3ม้าสีดำหมายถึงรัสเซีย ผู้ก่อสงครามทิศเหนือด้วยความกันดารอาหาร ตราที่4สีม้ากระเรียวหมายถึงเยอรมัน ผู้ก่อสงครามโลกครั้งที่2ด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาจากทิศใต้ ตราทั้ง4ได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วโลกในช่วงศตวรรษที่ 1930 จนกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่2ไบเบิลได้สำเร็จเป็นจริงอีกครั้ง คือวิบัติแห่งม้าทั้ง4ได้นำสงครามความกันดารโรคระบาดและความตายมายังแผ่นดินโลก และเพราะสงครามโลกครั้งที่2นี้เองจึงทำให้คำพยากรณ์ตราที่5สำเร็จเป็นจริง โดยตราที่5เขียนถึงดวงวิญญาณของชาวยิวใต้แท่นบูชา ผู้ถูกนาซีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กว่า 6 ล้านชีวิต ได้ขอพระเจ้าให้ช่วยแก้แค้นคืนให้แก่พวกเขา และพระเจ้าได้ตอบกลับพวกเขาว่าให้รอไปอีกสักหน่อย และประทานเสื้อสีขาวให้แก่พวกเขา ดวงวิญญาณชาวยิวใต้แท่นบูชา หมายถึงเหตุการณ์ที่ชาวยิวถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ที่ชาวยิวต้องถูกฆ่าและเผาศพทิ้งทั้งร่างกาย ก็เนื่องจากบาปที่บรรพบุรุษได้ร่วมกันตรึงกางเขนของพระเยซูคริสต์และสาปแช่งลูกหลานของตัวเองไว้ตามพระธรรมบัญญัติ 27 ข้อที่ 25 ว่าให้เลือดของพระองค์อยู่กับเราและลูกหลานของเราเถิด เมื่อชาวยิวได้ชดใช้บาปของบรรพบุรุษด้วยการตายกว่า 6 ล้านชีวิตแล้ว พระเจ้าจึงได้สวมเสื้อสีขาวให้แก่พวกเขาใหม่อีกครั้ง ซึ่งหมายถึงการกลับคืนดีและเป็นประชากรที่รุ่งเรืองของพระองค์ โดยทำให้ชาวยิวมีแผ่นดินเป็นของตัวเองอีกครั้ง หลังจากที่ต้องกระจัดกระจายไปทั่วโลกกว่า 2,000 ปี โดยมีมติสหประชาชาติได้รับรองประเทศอิสราเอลเมื่อปี 1948 ตามที่พระธรรมอิสยาห์บทที่ 11 ข้อที่ 12 เขียนไว้ว่า พระองค์จะทรงชูธงขึ้นเพื่อประชาชาติทั้งหลาย และรวบรวมเชลยอิสราเอลกับชนยูดาห์ที่กระจัดกระจายไปกลับคืนมาจากสี่มุมโลก และพระธรรมมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 32 พระเยซูคริสต์ได้พยากรณ์ถึงไว้ว่า จงเรียนอุปมาเรื่องต้นมะเดือย เมื่อใดที่กิ่งของมันเริ่มแตกหน่ออ่อนและออกใบแล้ว ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้ถึง และการเกิดประเทศอิสราเอลในปี 1948 คือหมายสำคัญในการเริ่มต้นนับไทม์ไลน์ของยุคสุดท้ายตั้งแต่นั้นมา ต้นมะเดือยได้แตกหน่ออ่อนและออกใบใหม่อีกครั้ง ในชื่อใหม่ว่าประเทศอิสราเอล และฤดูร้อนของพระเจ้าที่พระองค์ตรัสว่ารออีกสักหน่อยนั้น ก็กำลังจะมาถึงโลกในอีกไม่นานนี้ แล้วคุณได้เตรียมพร้อมฤดูร้อนของพระเจ้าผู้ที่กำลังจะเสด็จมาแล้วหรือยัง